รู้ไหมครับว่าสี่ราศีนี้ต้องระวังนะครับ ระวังรักเก่าเอาคืนนะครับ บอกเลยนะฮะช่วงนี้กระแสเรื่องการเอาคืนของรักเก่าเนี่ยดังมากๆเลยนะฮะในช่วงข่าวช่วงนี้ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ราศีนี้ระวังเลยนะ แน่นอนนะครับสี่ราศีอยากรู้ใช่ไหมล่ะ อยากรู้ฝากกดติดตามให้อาจารย์แบงก์ก่อนนะครับ แน่นอนครับกลุ่มราศีแรกนะครับ นั่นก็คือชาวราศีมีนนั่นเองนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยระมัดระวังนะครับ คนรักทรยศเรานะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาทำร้ายหรือหึงหวงไม่ยอมให้คุณไปจากเขาก็ตามนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังพิเศษนะครับ รวมถึงราศีต่อมาคือราศีเมถุนนะครับ อันนี้เขารักของเขามากนะครับ เขาเลยไม่ได้อยากให้คุณไปนะครับ ส่งผลทำให้เขายังตามตื้อตามติดคุณอาจจะยังคงรังควานอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ ราศีที่สามนะครับ ได้แก่ชาวราศีอะไร ชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนรักแรงเกลียดแรงก็จริงนะครับ ซึ่งเราก็รักเขานะ แต่ประเด็นคือเขาไม่ยอมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเคยถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยกันมานะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ เขาอาจจะทำร้ายคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ และราศีสุดท้ายนะครับพลาดไม่ได้เลยนั่นคือชาวราศีพิจิก พิจิกนี่น่ากลัวสุดนะครับ ในเรื่องของความหึงหวงห่วงนะครับ เขาจะหึงหวงคุณ เขาจะมองว่าคุณยังเป็นของของเขาอยู่และรวมถึงนะครับ เขาอาจจะทำร้ายคุณโดยการแบล็กเมย์หรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นสี่ราศีนี้ให้ระมัดระวังนะครับ ก็ขอให้โชคดีไม่เจออะไรแบบที่ผมพูดแล้วกัน ถ้าใครไม่เจอถือว่าโชคดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรัก อยากสนใจเรื่องความมั่งคั่ง สนใจปี่เซียะเรียกทรัพย์ได้นะครับ สั่งได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้กับอาจารย์แบงค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ